อาหารเสริมสุขภาพที่เคยทำเอาไว้ให้ท่านเออฮานก็คงไม่จำเป็นแล้วสินะ เอาไปให้ดีเอลดีไหมนะ ฮะ เดี๋ยวฉันถือให้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็ออกจะใจดีขนาดนี้ ทำไมถึงยังมีข่าวหรือว่ามีปัญหาด้านนิสัยใจคอแพร่ไปทั่วได้นะ นี่เหรอที่บอกว่าหนักมากเลยอะ มันคือ ของที่เดิมทีฉันตั้งใจจะมอบให้ท่านเออฮานนะคะหา ฉันเหรอ ค่ะ พอดีฉันเตรียมอาหารเสริมเผื่อเอาไว้ แต่เห็นว่าท่านแข็งแรงดี ก็เลยจะเอาไปให้ดีเอลนะคะ ไม่ได้ ฉันยังอ่อนแออยู่เลยนะ ตรงไหนกัน เฮ้ย หลังจากที่มาปราสาทของท่านดยุก ฉันก็รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยนะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันกินเองจะดีกว่า จะไม่ยอมให้ดีเอลแม้แต่อันเดียว ถ้าไม่สบายจะกินแค่อาหารเสริมสุขภาพมันก็ไม่พอหรอกนะคะ เดี๋ยวฉันจะลองตรวจดู เราไปที่ห้องกันก่อนเถอะค่ะ เจ้านี่ มันคือเสื้อเชิ้ตที่ล้ำค่าที่เธอให้มาเชียวนะ ฉันจะเก็บมันไว้ซีซัวไม่ได้สิ ดูเหมือนเอาขยะมาใส่ไว้ในสมบัติโบราณยังไงไม่รู้แฮะ เดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนเป็นชุดลำลอง เธอรอก่อนได้หรือเปล่า ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เอกสารเยอะแยะจังเลยฮะ กำลังเตรียมเข้าพิธีรับตำแหน่งอยู่งั้นหรอ ทั้งที่ในชาติก่อนต่อให้จะบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็ยังไม่ได้สืบทอดตำแหน่งของดยุกเลยด้วยซ้ำ <coughs> ก็เป็นคนขี้โรคนี่นา ทำดีมากลิเช่เอเทล อนาคตกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป ลิเช่ ฉันเตรียมตัวเสร็จแล้ว ค่ะเชิญนอนบนเตียงได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะ ตรวจ เราก็แค่ตรวจสุขภาพกันเบาๆ ท่านไม่จำเป็นต้องถอดถึงขนาดนั้นก็ได้นะคะ ฉันติดนิสัยมาจากที่อีเวียน่ะ แบบนี้มันก็สบายดี แล้วก็ ดูเหมือนว่าเธอจะชอบอะไรแบบนี้ด้วยนี่นะ ค่ะ เมื่อไหร่กัน ก็ตอนถอดเสื้อเชิ้ตไง นั่นมันก็ใช่ล่ะค่ะ ถ้าอยากดูก็มาบอกได้ทุกเมื่อเลยนะ ขอบคุณค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติอะไรนะคะ หรือจะเป็นเพราะฉันช่วง 2-3 วันมานี้นอนไม่ค่อยจะหลับหรือเปล่า อาการนอนไม่ค่อยหลับก็เป็นสาเหตุของโรคทั้งหลายจริงๆนั่นแหละค่ะ แต่อีกไม่นานท่านก็คงจะปรับตัวได้ เพราะงั้นเดี๋ยวก็จะหายแล้วล่ะค่ะ แต่พอได้นอนที่นี่คนเดียว มันก็พลอยนึกถึงเรื่องเมื่อก่อนขึ้นมาจนนอนไม่หลับเลยอะ เฮ้ย นี่กำลังขอให้ฉันจับมือท่านอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะจับมือให้ เพราะงั้นนอนลงได้เลยค่ะ แต่ท่าทางของลีเช่ดูไม่ค่อยสะดวกเลยนะ มานอนด้วยกันไหม แค่นอนจับมือเฉยๆ ไปเรียนรู้คำพูดแบบนั้นมาจากที่ไหนกันเนี่ย ตอนอยู่ทางใต้คงไม่ได้ทำตัวแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมนะ เปล่านะ ฉันไปพูดแบบนี้กับใครกันล่ะ ก็บอกแล้วไง ลิเช่ ฉันน่ะมีแค่เธอคนเดียว ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปจากตอนอายุ 13 เลย โลกของฉันน่ะมีแค่เธอ พูดเก่งแบบนี้ก็คงจะปกติดีจริงๆสินะคะ เดี๋ยวฉันจะสั่งคนให้ยกชาที่ช่วยในการนอนหลับมาให้ ถึงแม้ว่าท่านก็คงจะไม่จำเป็นต้องดื่มมันก็เถอะ ลิเช่ ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ตกใจหมดเลย พอรูปลักษณ์ภายนอกเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ ทั้งที่ตอนเด็กๆ ท่านก็พูดแบบนั้นอยู่บ่อยๆ แต่ทำไมรู้สึกเขินแบบนี้ ตั้งสติก่อนจะดีกว่า ท่านก็แค่พูดไป เพราะยังไม่มีคนให้พึ่งพิงนะ และความสัมพันธ์ของพวกเราก็เป็นแค่นายจ้างกับลูกจ้างก็เท่านั้น นกพิราบมาทำอะไรแต่เช้ากันล่ะเนี่ย ข่าวด่วนอย่างนั้นหรอ ได้สิพ่ออุปถัมภ์ <laughs> รีบร้อนส่งอะไรแบบนี้มาให้นี่เอง ค่ะ เชิญเข้ามาเลย ลิเช่ หลับสบายดีไหม นายหญิง ถ้าท่านเรียกหาฉัน ฉันก็พร้อมจะไปอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องเดินมาเองเลยค่ะ <laughs> ต้องขอบคุณเออฮานที่ทำให้ฉันว่างขึ้นเยอะ เพราะงั้นไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย ถ้าเขาทำงานไม่เก่ง ฉันก็คงจะติเขาได้บ้าง แต่นี่ เพราะท่านเป็นคนเรียนรู้เร็วสินะคะ หมู่นี้น่ะ มีข่าวลือแพร่ไปทั่ววงสังคมเลย ว่ามีขั้วอำนาจเตรียมก่อกบฏอยู่ จนฉันเป็นกังวลไม่น้อย แต่ถ้าเออฮานรวมจุดศูนย์กลางได้ดี ฉันก็โล่งอกไปทีนะ มีข่าวลือแบบนั้นแพร่ไปทั่วเลยเหรอคะ ความเห็นของคนส่วนใหญ่นะคิดว่าเป็นข่าวลือไร้สาระที่เกิดขึ้นเพราะองค์รัชทายาทไม่ได้อยู่ที่เมืองหลวงนานเกินไป แต่ในเมื่อพระองค์ทรงรบชนะกลับมาแบบนี้ ใครจะกล้าเป็นทหารก่อกบฏกันล่ะ ไม่ใช่ข่าวลือไร้สาระหรอกค่ะ น้องชายของนายหญิงนี่คะ <coughs> ยังไงก็ตามที่ฉันมาหาเธอวันนี้น่ะฉันคิดว่าเธอน่าจะรู้ข่าวลือที่แพร่ไปทั่วปราสาทในยุคแล้ว ที่ว่าฉันอยากจะรับเธอเป็นลูกสาวบุญธรรมแต่เออฮานคัดค้านน่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะแต่ฉันเองก็คงจะรับไว้ไม่ได้เหมือนกันเพราะต่อให้ตัวคนเดียวแต่ฉันก็ใช้ชีวิตมาได้เป็นอย่างดีนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเรื่องความแตกต่างของชนชั้นด้วยนะคะ แต่ว่า ลีเช่ฉันคิดมาเป็นอย่างดีแล้ว ถ้าหากเธอไม่ว่าอะไรนะ่ะฉันขอเป็นแม่อุปถัมภ์ให้เธอได้หรือเปล่า แม่อุปถัมภ์หรอคะ ใช่แล้วล่ะฉันจะได้ให้การสนับสนุนเธอและให้ความช่วยเหลือต่างๆได้อย่างเป็นทางการยังไงล่ะ ฉันน่ะน่าจะเป็นประโยชน์ได้ในหลายๆด้านเลยนะ อันที่จริงฉันก็มีท่านพ่ออุปถัมภ์อยู่แล้วล่ะค่ะหาใครกันเรามีตั้งแต่เมื่อไหร่ ท่านไว้เขาเฟรเมนนะคะเมื่อไม่นานมานี้เอง ไว้เขา พ่ออุปถัมภ์ที่ใช้เวลาส่วนตัวทิ้งขว้างเธอนี่นะ เจ้าคนชอบตีหน้าเซ่อนั่น ถึงคราวนี้ฉันอาจจะช้าไปก้าวหนึ่งแต่คอยดูเธอ พอเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าท่านเออฮานเหมือนกับนายหญิงมากๆเลยนะเนี่ย โอ้ย ไม่นึกเลยว่าจะถึงขนาดได้จัดพิธีเข้ารับตำแหน่ง ก็ตลอด5 ปีที่เออฮานไปอยู่ที่อีเวียเราก็ยื่นมือเข้าไปทำอะไรไม่ได้เลยนี่ครับแถมข้างกายท่านป้าก็ยังมีเด็กที่ชื่อลิเซ่คอยเกาะแกะติดอยู่ดูแลตลอดเวลา เฮ้ย เพราะเด็กเย่ผู้หญิงที่เป็นแค่ผู้ช่วยของหมอประจำตัวแท้ๆแต่ถึงอย่างนั้นผมก็ส่งอารอนเข้าไปแล้วเพราะงั้นไม่ต้องห่วงหรอกครับถึงเธอจะฉลาดแต่เธอก็เป็นแค่สามัญชนเพราะงั้นก็เก็บกวาดได้ง่ายอยู่แล้วทั้งฝั่งเออฮานก็ยังอ่อนต่อโลกอยู่เลยเพราะงั้นไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ ไม่สิ ทำแค่นั้นไม่ได้ คงต้องใช้วิธีอื่นแล้วสินะ ตอนนี้หน่วยอัศวินแห่งปราสาทดยุกมีพวกที่หลงเชื่ออยู่ในปราสาทกับพวกที่กลับมาจากอีเวียพร้อมกับเออฮานปะปนกันอยู่จนน่าสับสน ซึ่งเป็นสภาวะที่ง่ายต่อการทำให้พวกเขาแตกออกจากกันยังไงล่ะ ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากท่านพี่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับหน่วยอัศวินเลย หัวหน้าหน่วยอัศวินจะเป็นคนควบคุมทุกอย่าง วาคิน <laughs> จัดการจากทางนี้ก่อนก็แล้วกัน ฉันน่ะจะทำลายกำลังทหารของเซอร์ออสซะ ไม่ได้นะครับเซอร์เคน ลิเช่นะฉลาดเกินกว่าจะไปอยู่ในครอบครัวนั้น ตอนทานข้าวกันในครอบครัวก็คงคุยกันไม่รู้เรื่องด้วย ใครกันนะ อย่างน้อยๆ ก็ต้องฉลาดระดับเดียวกันกับผมสิครับ ถ้างั้นก็คุยกันจบแล้วสินะครับ คุณลิเช่นะ อ๋อ เซอร์วาคินเองก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ก็มันจินตนาการไม่ออกเลยนี่นา ถ้าทิ้งภาพเหมือนเอาไว้จะทำยังไง กับความรู้สึกที่ไม่เข้ากันแบบนั้นล่ะครับ ลิเช่นะน่ารักเกินกว่าจะส่งไปที่นั่นเยอะเลย เสียงที่แสนคุ้นเคยนี้ ผมเป็นพ่ออุปถัมภ์ของเด็กคนนั้นนะครับ ถ้าไม่พอใจผมแล้วก็ ท่านไว้เขาเฟโรเมน ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ ตอนนี้เรื่องพวกนั้นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ หรืออยากจะเห็นฉันลุกขึ้นมาก่อกบฏล่ะ ว่าไงนะ ทั้งที่อุตส่าห์พยายามไม่ให้พวกทหารกบฏเข้ามาในอาณาเขตเซิร์ตออสแล้ว แต่ท่านเออฮานกลับบอกว่าจะก่อกบฏอย่างนั้นหรอ เรื่องนั้นน่ะ ไม่ได้เด็ดขาดเลย ลิเช่ ได้เวลาออกไปแล้วนะ ยังนอนอยู่หรอ เปล่า จะไปเดี๋ยวนี้แหละ เผลอหลับไปตอนไหนกันนะ จะว่าไปแล้ว ฝันเมื่อกี้นี้ มันอะไรกัน อย่าบอกนะว่า เธอจะเห็นอนาคตของปัจจุบันได้ ในขณะที่ตัวเธอไม่รู้สึกตัว โดยปกติแล้วมันจะปรากฏขึ้นในฝันน่ะ เนื้อหามันเลือนรางไปหมดแล้ว นึกให้ออกสิ ลิเช่เอเทล จะทำให้ท่านเออฮานก่อกบฏไม่ได้เด็ดขาด บอกกับอารอนตามที่ฉันขอร้องแล้วใช่ไหม เธอบอกให้ฉันทำให้เขาตายใจนี่ 3 วันก่อน อารอน พอดีผมอยากจะโดดงานสักหน่อยนะ หลังจากนี้ถ้าผู้ดูแลคนต่อไปมาแล้ว ก็ช่วยบอกเขาว่าผมอยู่ที่นี่ตลอด แล้วก็เพิ่งออกไปเมื่อกี้ให้ทีนะครับ ครับ แล้วทำไมผมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ อ๋อ ผมจะตอบแทนให้แน่นอนครับ พอดีผมนะมีคนรัก แต่ลิเช่ไม่ยอมให้เวลาผมไปเจอเธอเลยนะครับ ถ้าต้องการอะไรแล้วก็ ผมจะหามาให้หมดทุกอย่างเลยล่ะครับ เพราะงั้นขอร้องล่ะ ถ้างั้น ช่วยซื้อพายเนื้อมาให้หน่อยสิครับ ถึงแม้ว่ารสนิยมการกินของคุณจะบ้านนอกไปสักหน่อย แต่ก็ได้ล่ะครับ ไอ้คนน่ารังเกียจ ถึงแม้ว่าพายเนื้อจะเป็นวิธีการที่ทำให้ติดต่อกับสายลับคนอื่นๆได้ก็จริง แต่ถ้าฉันบอกเขาไปแบบนั้น ก็ไม่ได้อยู่ดี ฉันติดสินบนสาวใช้ให้แอบใส่โน้ตกับไอเทมเวทมนต์เอาไว้ข้างในพายเรียบร้อยแล้วล่ะ เพราะงั้นอีกเดี๋ยวเจ้านั่นก็คงจะมาแล้ว ดูจากการที่เจ้าคนขี้เกียจนั่น ไม่โผล่มาตั้งหลายวัน ต่อให้นัดเจอกันตอนนี้ก็คงจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้ย ฉันเหนื่อยกับการอดหลับอดนอนเพื่อดูแลดอกเบอร์คัดเลียแล้วเนี่ย แต่ถึงอย่างนั้น วันนี้ก็จะมีคนมาช่วยแล้วล่ะ คงจะได้นอนบ้างละนะ ก็ไม่เห็นจะมีท่าทีอะไรเป็นพิเศษนี่นะ DL มีคนมาด้วยล่ะ ฮะผมสีเทา ในพอจะรู้หรือเปล่าว่าเป็นใคร เดี๋ยวนะ ยังมองไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ ฮะเคนอาร์ตฮิต คนรู้จักหรอ คนในสังกัดของหน่วยอัศวินน่ะ ถึงจะไม่ใช่อัศวินทางการก็จริง แต่เขาก็เป็นคนที่อยู่ในหน่วยอัศวินมานานพอสมควรเลย กำลังเพ่งเล็งหน่วยอัศวินอยู่อย่างนั้นหรอ แต่ท่านดัชเชตก็ไว้ใจให้หน่วยอัศวินวาคินรับผิดชอบที่นี่แล้วนี่ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนย้อนเวลาก็เคยมีหัวหน้าหน่วยอยู่ด้วยงั้นหรอ คนเจ็บแล้วก็ทหารกบฏที่ฉันเคยทำการรักษาให้ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ไม่มีเขาอยู่เลยนี่นา กำจัดไปตั้งแต่แรกแล้วอย่างนั้นหรอ เพราะถ้าหากอิทธิพลของเขาที่มีต่อหน่วยอัศวินหายไป เซอร์ออสก็จะพบกับความโกลาหลครั้งยิ่งใหญ่ ถ้าสมมติฐานนี้ถูกต้องจริงๆ ไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องขัดขวางให้ได้ แต่ว่าฉันไม่มีคนรู้จักในหน่วยอัศวินเลยนี่นะ คนที่พอจะมีความเกี่ยวข้องกับหน่วยอัศวินมากที่สุดในบรรดาคนที่ฉันสนิทด้วย ท่านเออฮาน เข้ามา ถ้าถึงขนาดมาหาฉันในเวลาดึกดื่นปานนี้ ก็คงจะเป็นเรื่องเร่งด่วนใช่ไหม เพราะถ้าไม่ได้มีธุระอะไรแล้วมาก่อกวนกันแล้วก็ ยุ่งอยู่หรอคะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันมาใหม่ตอนเช้า เปล่า ไม่ยุ่งเลย ฉันก็แค่ไม่นึกว่าเธอจะมาหาฉันในเวลานี้นะ จากนี้ไปฉันจะเตรียมใจเอาไว้ตลอดเลยนะ ว่าแต่เธอมีธุระอะไรหรอ พอดีฉันมีเรื่องจะขอร้องนิดหน่อยนะคะ บอกมาได้ทุกเรื่องเลยนะ เพราะฉันน่ะจะรับฟังทุกอย่างที่เธอต้องการเลย ลิเช่ <laughs> เวลายิ้มแบบนี้ก็ดูคล้ายกับตอนเด็กๆเลยฮะ ถึงแม้ว่าจะรุนแรงกว่าตอนนั้นเยอะเลยก็เถอะ ก่อนจะขอร้อง ฉันมีอะไรอยากจะบอกก่อนค่ะ ฮะ อะไรหรอ ตอนนี้ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้ว จะจับมือพวกผู้หญิงง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ แต่ฉันไม่ได้จับมือผู้หญิงคนอื่นเลยนะ ลิเช่ นอกจากมือเธอแล้วอ่ะ ฉันก็ไม่เคยจับมือใครเลย แล้วก็ไม่อยากจะจับด้วย ค่ะ มันเป็นแบบนั้นมาตลอดตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว คือจะจับมือฉันง่ายๆ ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ทำไมล่ะ สมัยเด็กๆ ท่านเจ็บป่วยง่าย ฉันถึงได้ยอม แต่ถ้าผู้กำลังที่จะเป็นดยุกในไม่ช้า มาจับมือผู้ช่วยของหมอประจำ แล้วก็คอยตามไปไหนมาไหนแบบนี้ ฉันจะโดนตำหนิได้ว่าไม่ให้เกียรติเอาได้นะคะ ถ้าไม่ชอบมันก็ช่วยไม่ได้นะ แต่ฉันไม่คิดว่าเรื่องพวกนั้นน่ะจะเป็นเกียรติหรือว่าอะไรเลย เพราะงั้นถ้าอยากจับมือเมื่อไหร่ก็จับได้ทุกเมื่อเลยนะ ค่ะ เพราะบางทีมันก็มีตอนที่จำเป็นต้องจับเพื่อการรักษาอยู่แล้วล่ะค่ะ ต่อให้ไม่ใช่การรักษาก็จับได้ตลอดเหมือนกัน ฉันจะจับมือท่านเออฮานที่โตเป็นหนุ่มแล้ว โดยที่ไม่มีเหตุผลไปทำไมกันล่ะคะ ไม่รู้สิ ขนาดไม่มีเหตุผล ฉันก็ยังอยากจับตลอดเลย พูดอะไรแบบนั้นออกมาอย่างหน้าตาเฉยอีกแล้วล่ะคะ ฉันได้ยินมาว่าท่านกำลังตั้งใจเรียนรู้เรื่องการดูแลดัชชี่อยู่นี่คะ ฉันอยากเข้ารับตำแหน่งในยุคไวๆ ก็เลยกำลังพยายามอย่างหนักอยู่นะ ต้องทำให้อาณาเขตน่าอยู่ด้วย ฉันอยากจะให้ลิเช่น่ะได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เซิร์ตออสอย่างมีความสุขเป็นพันปีหมื่นปีเลย เธอจะได้ไม่ต้องไปที่อื่นและอยู่ข้างฉันตลอดไป <laughs> พอดีว่าฉันเป็นพวกสันตินิยม สภาพแวดล้อมก็เคยค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะ ท่านอยากให้ฉันทำงานที่เซอร์ออสต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอคะ ค่ะนะ คนที่รู้เรื่องอาการเจ็บป่วยของท่านเออร์ฮานดีที่สุดก็คือฉันนี่นะ ว่าแต่ว่าเรื่องที่เธอจะขอร้องคืออะไรล่ะ อ๋อ เรื่องนั้นน่ะ ท่านรู้จักเคนอาร์สฮิลหรือเปล่าคะ เขาเป็นคนของหน่วยอัศวินนะคะ ฉันรู้จักแค่ชื่อกับหน้าตา เขาไม่ใช่คนที่ไปทำงานทางใต้ด้วยกัน ฉันก็เลยไม่ได้สนิทสนมเป็นการส่วนตัวน่ะ ทำไม หรือว่าเธอถูกใจเขา คะ เธอมีรสนิยมชอบผู้ชายตัวเตี้ยเหรอ ฉันควรจะตัดขาตัวเองสักหน่อยดีไหมนะ แต่ถ้างั้นงานของลิเช่ก็จะเยอะขึ้นนะสิ ไม่ใช่นะคะ โดยส่วนตัวแล้วฉันชอบคนตัวสูงนะคะ โล่งอกไปทีนะ ถ้างั้นเธอก็ชอบคนที่มีสีผมไม่ชัดเจนอย่างสีเทาอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่แน่นอนค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นฉันยังแสวงหาสุนทรภาพทางด้านหน้าตาด้วยล่ะค่ะ ถ้างั้นฉันก็ไม่ต้องย้อมสีผมก็ได้สินะ บทสนทนามันเริ่มไหลไปในทิศทางแปลกๆแล้วนะ ฉันไม่ได้ถามท่านด้วยเหตุผลแบบนั้นสักหน่อยค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็โล่งอกไปอีกที เอาเป็นว่าผู้ชายที่ชื่อเคนอาร์ตฮิลคนนั้นเขาดูน่าสงสัยค่ะ งั้นเหรอ แค่ฆ่าทิ้งก็พอแล้วใช่ไหม ค่ะ อุ๊ย คือ ฉันหมายถึง แค่ไล่ออกไปก็พอแล้วใช่ไหมนะ ลิเช่เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับชีวิตสินะ ท่านเออฮานจะไม่ถามเหตุผลสักหน่อยหรอคะ มันไม่ใช่ข้อมูลที่ชัดเจนเลยนี่นะ ก็เธอเป็นคนพูดนี่นะ ฉันเคยบอกไปแล้วว่าเธอน่ะถูกเสมอนะ แต่ก็คงต้องรีบสืบดูแล้วล่ะ เพราะถ้าที่เธอพูดเป็นเรื่องจริง ก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่เลย ทำไมหรอคะ ก็เขาเพิ่งได้รับหน้าที่ให้ดูแลอาวุธของวาคินเมื่อไม่นานมานี้น่ะสิ เราผู้ดูแลคนก่อนหน้านี้ล่ะคะ ได้ยินว่ามีธุระที่บ้านเกิดนะ คล้ายกับวิธีการเมื่อคราวก่อนเลย เป็นแผนการเพื่อทำร้ายหัวหน้าหน่วยวาคินจริง ๆ อย่างนั้นหรอ ว่าแต่ทำไมเคนถึงเพ่งเล็งวาคินกันนะ โดยภาพรวมแล้วน่าจะเพ่งเล็งเซสออสมากกว่านะคะ ที่พูดมานั้นน่ะหมายความว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังอยู่อีกสินะ ค่ะ เพราะมันคงเป็นเรื่องยากที่สมาชิกเพียงคนเดียว จะรู้ความเป็นไปได้ของหน่วยอัศวินได้นะคะ มีอยู่ฝ่ายหนึ่งที่ฉันกำลังสงสัยอยู่พอดีเลย ดูเหมือนว่าคราวนี้เราต้องระมัดระวังกว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็คงต้องรวบรวมหลักฐานให้เพียงพอก่อนแล้วนะ เคนจะทำร้ายหัวหน้าหน่วยได้ด้วยวิธีไหนกันบ้างหรอคะ เนื่องจากความสามารถของพวกเขาต่างกันมาก ก็คงจะพยายามลอบสังหารหรือทำอะไรแบบนั้นไม่ได้ เขาน่ะอาจจะทายาพิษลงไปบนอาวุธ หรือทำให้เครื่องป้องกันเกิดปัญหา แล้วก็โยนความผิดไปให้คนอื่นก็ได้นะ แต่การทายาพิษก็อาจจะทำให้ชี้ตัวผู้ต้องสงสัยได้ในทันที เพราะงั้นอย่างหลังจึงจะดูมีความเป็นไปได้มากกว่านะ เพราะทุกครั้งที่หัวหน้าหน่วยวาคินมาฝึกฝนตอนเช้า เขาก็มักจะฝึกฝนด้วยดาบจริงเสมอนะสิ เป็นอย่างนั้นจริงด้วยสิคะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ เดี๋ยวฉันจะลองแก้ไขเรื่องนี้ดู นี่เธอคิดจะทำอะไรหรอ อ๋อ ก่อนอื่นฉันจะลองซุ่มสืบสวนดูก่อนนะคะ คนเดียวเนี่ยนะ ไม่ได้ มันอันตราย เปล่าค่ะ มีดีเอลด้วย มาสืบด้วยกันกับฉันดีกว่า ค่ะ แต่ท่านยุ่งอยู่ไม่ใช่หรอ ฉันน่ะเป็นคนที่รู้เรื่องโครงสร้างของหน่วยอัศวินเป็นอย่างดีเชียวนะ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือมันเป็นการทำเพื่ออาณาเขตนี่นะ ท่านเออหานมาช่วยด้วยอีกคน ฉันก็จะดีใจมากเลยล่ะค่ะ ถ้างั้นแผนการก็คือ สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยของหมอประจำตัว มีธุระอะไรที่ร้านฝึกหรอคะ <laughs> เมื่อ 5 ปีก่อน ฉันเคยให้อาหารเสริมสุขภาพเป็นของขวัญให้แก่ว่าที่ท่านดยุกนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ท่านจะแข็งแรงขึ้นมาแล้ว แต่ก็ยังดื่มมันอยู่ตลอด ก็เลยเกิดผลข้างเคียงขึ้นนิดหน่อยนะคะ <laughs> ลิเช่เล่นละครไม่เก่งเลยสินะ <laughs> น่ารักจัง เนื่องจากกล้ามเนื้อด้านขวาพัฒนามากเกินไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ท่านจึงปรับแรงให้เหมาะสมได้ไม่ค่อยดีนักนะคะ เพราะแบบนี้ก็เลยเป็นแบบนั้นสินะ เมื่อก่อนตอนที่เคยหน้ามองลิเช่ ฉันแค่คิดว่าเธอทั้งเท่แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ แต่พอได้มาก้มหน้ามองแบบนี้ เธอกลับดูตัวเล็ก แล้วก็น่ารักจนหุบยิ้มไม่ได้เลย คนที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้ได้ ก็มีแค่ลิเช่เท่านั้นแหละ <laughs> ถึงแม้ว่าฉันจะอยากสารภาพความรู้สึกที่มีต่อเธอ ที่ต่อให้ผ่านระยะเวลามาแล้ว 5 ปี แต่มันก็ยังคงเหมือนเดิมออกไปตอนนี้เลยจริงๆ แต่การที่ผู้บรรลุนิติภาวะแล้ว แสดงความรู้สึกต่อผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ก็ถือเป็นสิ่งต้องห้ามตามกฎหมาย ถ้ามันเป็นเรื่องของฉันแค่คนเดียว ฉันก็คงไม่สนใจกฎหมาย หรือว่าอะไรพวกนั้นหรอก แต่ถ้ามีลิเช่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ ฉันก็ไม่อยากจะทำอะไรที่อาจจะกลายเป็นจุดด่างพร้อยของเธอก็ได้ ท่านแม่ที่เอาแต่พูดเรื่องรับเธอมาเป็นลูกบุญธรรม ก็คงช่วยอะไรฉันไม่ได้ด้วย ก่อนอื่นก็ต้องมาลองคว้าหัวใจลิเช่ให้มากที่สุด เท่าที่ฉันจะทำได้ จนกว่าเธอจะบรรลุนิติภาวะดูดีกว่า โล่งอกไปทีที่ดูเหมือนเธอจะชอบหุ่นฉันละ และในระหว่างนั้นก็คงต้องกำจัดไอ้พวกที่พยายามจะทำร้ายลิเช่ให้สิ้นซากด้วย เพื่อการนั้นฉันจึงต้องยกระดับอิทธิพลของเซอร์ออสให้สูงยิ่งขึ้นไป หน่วยอัศวินที่อยู่ปราสาทดยุคไม่ได้จงรักภักดีกับฉันที่กลับมาในรอบ 5 ปี และตอนนี้ก็กำลังเกิดการแย่งชิงอำนาจกันอย่างลับๆ ภายในหน่วยอัศวินที่คลายความตึงเครียดลง แต่มันก็คงไม่ได้ปรากฏออกมา เพราะว่ามีวาคินอยู่ก็เท่านั้น ในระหว่างที่ฉันกำลังจัดระเบียบด้านวินัย ลิเช่ก็มาเตือนฉันเรื่องวิกฤตของหน่วยอัศวินอยู่พอดีเลย <laughs> นอกจากจะได้จับตัวผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้อาณาเขตวุ่นวายแล้ว นี่ก็ยังเป็นโอกาสที่ฉันจะได้เข้าใกล้ลิเช่ด้วย นี่ต้องเป็นโชคชะตาแน่ๆเลย ลิเช่ เดี๋ยวจะปวดขาได้นะ ไปนั่งรอที่ม้านั่งเถอะ เอางั้นเลยเหรอคะ เธอคงจะเบื่อแย่เลย เดี๋ยวฉันไปเอาของว่างมาให้ดีไหม <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่จำเป็นหรอก ท่านเออฮานพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแบบนั้น <coughs> เอาเป็นว่าด้วยเหตุผลนั้น ฉันก็เลยจะพาลิเช่มาดูการฝึกฝนด้วยสักระยะ ตอนนี้คนที่รับแรงของฉันไหวก็มีแค่หัวหน้าหน่วยวาคินคนเดียวเท่านั้น เพราะงั้นเขาจะฝึกซ้อมกับฉันเท่านั้น สุดท้ายนี้ ห้ามมองลิเช่เด็ดขาด ต่อให้เธอจะสวยแล้วก็น่ารักแค่ไหน ก็ห้ามชวนคุยพร่ำเพรื่อ โดยเฉพาะเวลาบาดเจ็บ ก็ห้ามเมียงมองเธอเป็นอันขาด ให้ไปที่ห้องพยาบาลซะ หืม ทำไมทุกคนถึงตัวสั่นแบบนั้นกันนะ ยังหนาวอยู่อย่างนั้นหรอ โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ